สวัสดีครับนักเรียนในวันนี้นะครับเป็น EP ที่ 4 นะครับรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับซึ่งต่อจาก EP ที่ 3 นะครับเรียนเรื่องของ ศตวรรษนะครับ ครูขอชี้แจงก่อนนะครับคำถามข้อที่ 2 ครูก็ขออภัยด้วยนะครับที่ครู ไม่ได้อ่านเรื่องของช้อยนะฮะเพราะว่า ช้อยนักเรียนบางคนหาแล้วไม่มีคำตอบนะครับก็ขอขอบคุณนักเรียนนะฮะที่สนใจในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับส่วนใครที่ทำมาแล้วนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนข้อคำถามหรือเปลี่ยนช้อยนะฮะคำตอบก็ไม่เป็นไรนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันตอนเปิดเทอมเอานะครับใน EP ที่ 4 นะครับ เรียนเรื่องของ สหวรรษนะครับต่อจากทศวรรษทศวรรษนี้คือ100 ปีนะครับส่วนสหวรรษนี้คืออะไรนะครับ สหวรรษคือช่วงเวลา 1,000 ปีการนับ โทษนะลูกการนับสหวรรษเริ่มนับตั้งแต่ปีที่ขึ้นต้นด้วยเลข 1 เป็นปีแรกของ สหวรรษ แล้วนับต่อ ไปจนสิ้นสุด เลขที่ 1,000 เพราะว่าสหวรรษเนี่ยเท่ากับ 1,000 ปีนะครับเปรียบเสมือนง่ายๆที่สุดเราเริ่มนับตั้งแต่ 1 ถึง 1,000 นั่นแหละลูกนะครับ ดูตัวอย่างนะครับสหวรรษของ พุทธศักราชนะครับ หรือพุทธสหวรรษเริ่มนับจากปีที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานของพระพุทธเจ้านั้น ก็เดี๋ยวก็ได้เรียน EP ที่ 4 ของสังคมเหมือนกันนะครับนักเรียนฟังไปก่อนนะครับ ปรินิพพานไปแล้ว 1 ปีเป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1,000 เป็น เขาเรียกว่าเป็น1สหวรรษของพุทธ ศักราช นะครับดังตัวอย่างเช่นพุทธสหวรรษที่ 1 เริ่มนับตั้งแต่พ.ศ. 1 ไปจนถึงพ.ศ. 1000 นะครับ ส่วน พุทธสหวรรษที่ 2 ของพุทธศักราชหมายถึงช่วงเวลาพ.ศ.
1001 ถึง 2,000 นะฮะเพราะนักเรียนจำได้จำขึ้นใจเลยนะครับว่าสหวรรษเนี่ยเท่ากับ 1,000 ปีนะครับ สหวรรษของคริสตศตวรรษ หรือคริสต หวรรษนะฮะนับจากปีที่พระเยซู นะฮะประสูติเป็นปีที่ 1 ไปจนถึงปีที่ 1,000 นะฮะเป็นสหวรรษที่ 1 ของคริสตศตวรรษ โทษคริสตศักราชลูก ขอโทษนะครับ ครูอาจจะพูดผิดนิดหน่อยนะลูกดังตัวอย่างคริสต ศตวรรษที่ 1นะฮะเริ่มนับตั้งแต่คศ1ไปจนถึงคศ 1000 นะครับก็นักเรียนจำได้ง่ายคือ ส่วนใหญ่นะครับมันจะควบคู่กันระหว่าง พุทธศตวรรษกับคริสตศักราชมันจะคู่กันนะฮะพศกับคศนะฮะมันแตกต่างกันตรงที่ เราเริ่มตั้งแต่ทศวรรษเท่ากับ10ปี ศตวรรษเท่ากับ100ปีและสหวรรษเท่ากับ 1,000 ปีนะฮะก็มีประมาณนี้นะฮะในช่วงเวลาการนับ ของประวัติศาสตร์นะครับมันไม่มีช่วงเวลาหมื่นปีหรอกฮะมันถึงพันปีอยู่นะครับเพราะพศปัจจุบันคือพศ 2564 อยู่ในช่วงของ สหวรรษอยู่นะฮะ สหวรรษนะฮะหมายถึงสหแปลว่าพันสหวรรษหมายถึงการนับช่วงเวลา 1,000 ปีนะครับเริ่มนับศักราชที่ 1 ถึง 1,000 นะฮะนิยมใช้คศหรือพศนะฮะ ดังตัวอย่างที่ใช้สหวรรษนะครับคริสสหวรรษที่ 3 คืออะไรคศ อะไรลูกคศ 2001 ถึง 3,000 เพราะ 1 ถึง 1,000 ไงฮะเท่ากับ 1 สหวรรษนะครับ พุทธศตวรรษที่ 2 นะฮะหมายถึงพศอะไรครับพศ 1001 ถึง 2,000 นะฮะ เมื่อ 5 สหวรรษที่แล้วโลกอยู่ในยุคหินหมายถึงอะไรโลก หมายถึงเมื่อ 5,000 ปีที่ผ่านมาหรือ 5,000 ปีที่แล้วนะฮะ โลกของยุคหินเนี่ย มีอายุ 5,000 กว่าปี นะครับ การใช้คำบอกช่วงเวลาในสื่อต่างๆนะครับ 1. คู่มือเลี้ยงลูกในศตวรรษที่ 21นี่เห็นไหมครับคำว่าศตวรรษ เท่าไหร่ฮะศตวรรษเท่ากับ 121 ก็ 210 ปีนะฮะเลี้ยงลูกยังไงให้รอดนะฮะง่ายนิดเดียวนะครับในสื่อของเว็บไซต์ต่างๆนะครับ 2. ฉลองทศวรรษอยุธยามรดกโลกและเปิดฤดูการท่องเที่ยวอยุธยานะฮะแสดงว่าอยุธยานี่2ทศวรรษนี้เท่าไหร่1ทศวรรษเท่ากับ10 2ทศวรรษก็20 ปีนะครับ ป้ายจัดนิทรรศการนะคะ 3. สู่สหวรรษที่3นะฮะตำนานวีรบุรุษแห่งสหวรรษแสดงว่ามันมาอยู่ในช่วงของ 1,000 ปีมาละนะครับเป็นหนังสือเป็นนิทานเป็นตำนานนะฮะที่ครูยกตัวอย่างมาให้นะครับอ้าวนะครับกิจกรรมในการฝึกนะฮะหาคำตอบนะครับมีอยู่2ข้อนะฮะอันนี้ครูไต่ตองมาดีแล้วนะฮะถ้าไม่รู้คำตอบนะครับให้กลับไปย้อนดูสไลด์หรือกลับไปย้อนดูคลิปวิดีโอที่ครูสอนได้เลยนะครับนี่นะฮะข้อที่2นะครับสิ่งสำคัญนักเรียนนะครับอย่าลืมส่งงานครูด้วยใครที่ไม่ได้ส่งงาน EP ไหนนะครับก็ส่งย้อนหลังได้นะครับส่วนรายวิชาประวัติศาสตร์ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับเรื่องของสหวัฒน์นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ตอนเปิดเทอมนะครับนักเรียนทุกคนสวัสดีครับ